สวัสดีค่ะ เปิดทรัพย์สินล่าสุดบิ๊กป้อมรวย แปดสิบเจ็ด ล้าน หนี้สิน เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท เปิดทรัพย์สินล่าสุดบิ๊กป้อมในฐานะประธานบอร์ดกีฬาแห่งชาติรวย แปดสิบเจ็ด ล้าน นาฬิกาเรือนเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีหนี้ มีหนี้สิน เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท วันนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน สำนักงานปปช.เปิดเผยบัญชี แสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กรณีดำรงตำแหน่งประธานกรรมการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งเปิดเผยทุก สาม ปี พบว่ามีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ดล้านแปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาท มีหนี้สิน เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ทรัพย์สินส่วนใหญ่อาทิเงินฝาก สี่สิบล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าร้อยหกสิบห้า บาท เงินลงทุน หกล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ที่ดิน สาม แปลง ที่กทม สอง แปลง จังหวัดปทุมธานี หนึ่ง แปลง รวม สิบเจ็ด ล้านบาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างที่หมู่บ้านกฤษดานคร ยี่สิบห้า มูลค่า สิบ ล้านบาท ยานพาหนะ ห้า คัน สิบสามจุดหก ล้านบาท ประกอบด้วยจากัวร์ หนึ่ง คัน ได้มา ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสี่ มูลค่า สี่ ล้านบาท และปี หกห้า ได้รถยนต์ เมอร์เซเดส-เบนซ์ ได้มา หก มิถุนายน หกห้า มูลค่า สองจุดห้า ล้านบาท ทรัพย์สินอื่นๆ สองแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ได้แก่นาฬิกา ที ดับเบิลยู Steel หนึ่ง เรือน มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีแหวน เก้า วง ไม่ได้ระบุวันเดือนปีที่ได้มา มูลค่า หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท มีหนึ่งวง ที่ได้มิได้แจ้งมูลค่า ปืน สาม กระบอกยี่ห้อ ซี โอ แอล ที ได้มา หนึ่ง กรกฎาคม สี่หก มูลค่า เจ็ดพันห้าร้อย บาท ปืนได้มา ยี่สิบหก ธันวาคม สี่หก มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และสมิธเวสสันได้มา สิบห้า พฤศจิกายน ปี ห้าสาม มูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ